สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปการใช้งานแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเครื่องซักผ้าของเรานะคะ วันนี้เรามีคลิปล่าสุดที่เกิดปัญหาขึ้นกับเครื่องซักผ้าแล้วก็หา ทางแก้ปัญหาอยู่นานพอสมควรนะคะ จะเอามาแชร์กันค่ะ เครื่องซักผ้าที่บ้านนะคะ เป็นยี่ห้อ LG Smart Inverter รุ่น 14 กิโลกรัมนะคะ เป็นฝาบน Diamond Glass ก็คือฝาบนเนี่ยเป็นกระจกนะคะ สามารถมองเห็น ภายในได้นะคะ เป็นรุ่น Turbo Drum with Inverter Technology ก็คือประหยัดไฟด้วย ซื้อที่ Home Pro นะคะ เอาละค่ะ ก็คือปัญหาก็คือเราเปิดจะใช้งานเครื่องซักผ้า แล้วปรากฏว่าเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยขึ้น DE ตอนนั้นนะคะก็คือเราใส่ผงซักฟอกใส่เสื้อผ้าลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่สามารถกดปุ่มสตาร์ททำงานได้นะคะ ไม่ว่าจะกดแบบ เปิดใหม่ปิดใหม่ แล้วก็ กดยังไงมันก็ไม่เริ่มทำงานให้นะคะ แล้วก็เครื่องก็ส่งสัญญาณ ขึ้นสัญลักษณ์ DE ตลอดเลยนะคะ เราก็พยายามหาวิธีแก้ปัญหา แล้วก็มาเปิดดูคู่มือค่ะ คู่มือการใช้งานของเครื่องซักผ้านะคะ เปิด search Google ก็ search แล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าได้คำตอบ จากในคู่มือ แล้วก็ใน Google ในวิธีใช้อะไรต่างๆ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือถ้าเครื่องขึ้นสัญลักษณ์ DE แปลว่าฝาเครื่องเปิดอยู่นะคะ วิธีการแก้ไขมีวิธีเดียวก็คือปิดฝาเครื่อง แล้วก็รอให้เครื่องทำงานเองโดยอัตโนมัติ เราก็พยายามทำค่ะ สุดท้ายก็เลยเรียกคุณแฟนนะคะ มาช่วยดูแล้วก็แกะเครื่องดู ปรากฏว่าเราเจอสิ่งนี้ค่ะ โอ้โห รังหนูรังใหญ่มาก แม่เจ้า แบบตกใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปรังที่เราแกะฝาเครื่องออกมา ฝาเครื่องด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็ คุณแฟนเนี่ยก็แกะ แล้วก็เช็คสายไฟดูนะคะ ก็ปรากฏว่าหนูมันมากัดสายไฟขาดค่ะ ก็เลยได้ทำการต่อนะคะ ต่อสายไฟ ใหม่ นะคะ อันนี้ก็เป็น วิดีโอที่ถ่ายไว้ตอนนั้นนะคะ ว่า
อันนี้แผงนี้มันมี
ก็ทำการซ่อมค่ะ ซ่อมเองเนี่ยแหละค่ะนะคะ
แพงนี่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แกะมาจากตรงนี้นะคะ ของเครื่องซักผ้า ก็ ยังไงนะคะ เพื่อนๆก็
หนู
ลองสังเกตดู ถ้าเกิดว่าลองแก้
ดูรอยมันกัด
ตามคู่มือหรือตามวิดีโอต่างๆ แล้วไม่ได้ก็อาจจะต้องลอง
รอยฟันหนู
แกะดูว่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่านะคะ
แต่มันแทะ
เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยเราตั้งไว้หลังบ้านนะคะ
อะไรก็มีแต่ห้อยหนูเลย กัดสายไฟไหม
ก็ มันก็มีหนูมายังไงไม่รู้เนาะ
หลายเส้นเลยแต่ว่ามันพ่นขาด
แต่ว่าตอนนี้ก็แก้ไขปัญหานะคะ ต่อสายไฟเรียบร้อย ทำความสะอาด อะไรเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่มาแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ อาจจะได้ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะ แต่ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ลงบ่อยมาก แต่ว่ายังไงก็มาคุยกันมาแชร์ปัญหาแล้วก็มาแนะนำกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ